ร่องน้ำหมาก ใครที่มีปัญหาร่องน้ำหมาก วันนี้มาดูวิธีการนวด ให้ร่องน้ำหมากมัน ค่อยๆจางและหายไปนะคะ เราใช้ครีมนะคะ
Baby what's up เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจจะตึบตาส่งแบบเธอทำบ้าตาจะไปด้วยกันไม่ว่าไงตอนที่ทักทำไมเธอหาย my baby ทั้งสองจะอยู่ในมิโกให้มันเชิญไปคิดต่อแล้ว baby what you want เธอต้องการอะไรเดี๋ยวพี่จะหามาให้จะเพชรจะพลอยจะบงจะบานจะน้องจะแนวให้เอาไว้ใช้แต่ว่าตัวของเธอนั้นยังเพิ่งมีใคร แค่นั้นตัวของฉันก็ดีใจ อย่าเพิ่งมีแฟนเลยดีไหม กำลังเดินไปทักแล้วทัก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 